สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับตาประเพลินนะครับหลายๆคนนะครับ อาจจะเจอปัญหาที่ใช้สมาร์ทโฟนจำพวก แอนดรอย นะครับ แล้วทีเนี้ยความจำในตัวเครื่องมีน้อย แล้ว แถมนะครับแรมที่ให้มาก็ยังน้อยอีกนะครับ ทำให้การใช้งานไม่ลื่นไหลเท่าที่ควรนะครับ บางครั้งก็ เมื่อ memory ในเครื่องเต็มก็ไม่สามารถโหลดแอปที่อยู่ใน Play Store ได้ใช่ไหมครับขออภัยครับ ผมก็เลยจะแนะนำนะครับ แอปที่ช่วยให้ สามารถลบแอปที่ไม่จำเป็นออกจากเครื่องนะครับ แล้วก็ลบไฟล์ขยะ ออกจากเครื่องทำให้คุณสามารถกลับมาโหลดแอปใน Play Store ได้อีกครั้งนะครับ วิธีการนะครับ ก็คือ อันดับแรกนะครับ ไปโหลดแอปนี้ก่อนนะครับ Clean Master เนี่ยครับ สามารถดูชื่อได้ที่เนี่ยครับ ด้านมุมซ้ายบนนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะไปลบไฟล์ขยะกันก่อนนะครับ วิธีใช้นะครับก็คือไปที่ตรงนี้ครับ คลิกไปที่ตรงไฟล์ขยะนะครับ ตอนนี้มันก็จะทำการค้นหาพวก ไฟล์ขยะรวมถึง ไฟล์ต่างๆนะครับ ที่ทำให้ กินทรัพยากรเครื่องนะครับ เราก็จะทำการล้างออกนะครับ โดยการคลิกที่ล้างไฟล์ขยะด้านล่างนะครับ กดไปหนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้ก็ คลีนออกไปแล้วนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เราก็ไปที่เมนู Phone Boost ครับ แล้วก็เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาแอป อะไรบ้างนะครับ ที่จะบูตออกนะครับ ก็คือจะเป็นการเพิ่มแรมให้กับตัวเครื่องนะครับ สมมติว่าผมจะเอา Messenger กับ Facebook นะครับ ผมก็คลิก 2 อันนี้ครับ แล้วก็กดเพิ่มนะครับ ตอนนี้แรมของผมก็จะกลับมาอีก ประมาณ 200 เมกนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ตัวแอปก็ยังมีการ สามารถลบแอปผ่าน แอปนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ตัวจัดการแอปนะครับ มันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับว่า มีแอปอะไรบ้างนะครับ ที่เราติดตั้งอยู่ภายในเครื่องนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะบอกว่า มันจะมีบางแอปที่ผมเพิ่งลงไปเมื่อ 3 วันที่แล้วนะครับ มันก็จะถามว่าจะลบไหม สมมติผมจะลบเกม Snake เนี่ยครับออกนะครับ เลือกไปแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็จะลบเกม 8 Pool Ball ออก 8 Ball Pool ออกนะครับ 2 แอปนี้นะครับ ผมจะลองมันจะมีเมนู backup ด้วยนะครับสำหรับคนที่ต้องการ backup ข้อมูลไว้นะครับ แต่อันนี้ผมจะทำการลบนะครับ เพื่อเพิ่มข้อมูลในโทรศัพท์ของเรานะครับ เราก็กดที่ uninstall เนี่ยครับ ปุ่มสีแดงนะครับ ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาว่าคุณจะลบแอปนี้จริงๆใช่ไหมเราก็กดตกลงที่ปุ่มสีเขียวเลยครับ แล้วมันก็จะถามมันจะถามอีกนะครับแล้วก็กดตกลงไปเลยนะครับ อ๋อ มันจะถามทุกแอปนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ โอเคครับ เท่านี้เมมในเครื่องเราก็จะกลับมา เหมือนซื้อเครื่องมาใหม่แล้วครับ ยังไงก็ ลองไปใช้กันดูนะครับแอป Clean Master นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ตรงdescription ด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจเข้าไปโหลดนะครับ ยังไงก็ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ